ในเช้าวันหนึ่ง ท่ามกลางป่าผืนใหญ่ข้างหมู่บ้านดอนโพ เสียงนกร้องแว่วจากยอดไม้ เสียงลมพัดผ่านทุ่งหญ้า และเสียงชาวบ้านที่เริ่มต้นวันใหม่อย่างสดใส แต่เช้านี้ไม่เหมือนทุกวัน เสียงร้อง เปรง เปรง ดังมาจากชายป่า ที่นั่นแม่ช้างโพเพิ่งให้กำเนิดลูกช้างตัวน้อย ชาวบ้านรีบมาดู เด็กๆวิ่งมาพร้อมเสียงหัวเราะ ลูกช้างเกิดแล้ว ตัวน่ารักจังเลย แม่โพยิ้มอย่างภูมิใจ ขณะใช้จมูกแตะลูกเบาๆ แก้มของมันชมพูอ่อนเหมือนกลีบดอกชบา เรียกมันว่า แก้มชมพูดีไหมลูกเอ๋ย เสียงชาวบ้านหัวเราะด้วยความเอ็นดู เด็กหญิงพลอยลูบหัวมันเบาๆ แก้มชมพู ยินดีต้อนรับนะ ตั้งแต่นั้นมา ช้างน้อยตัวกลมก็กลายเป็นขวัญใจของทุกคนในหมู่บ้าน ทุกเช้า ใครผ่านป่าก็จะแวะมาเยี่ยมมัน เหมือนมาเยี่ยมลูกหลานของตัวเอง วันรุ่งขึ้น แม่โพพาลูกน้อยไปอาบน้ำที่ลำธารใส น้ำเย็นไหลเอื่อย เสียงจักจั่นดังระงม แก้มชมพูพ่นน้ำครั้งแรก แต่แทนที่จะโดนตัวเอง กลับพ่นใส่แม่จนเปียกทั้งตัว ฮะ เจ้าลูกแสบ แม่โพร้องหัวเราะ เด็กชายต้นกล้า ผู้ช่วยพ่อดูแลช้างในหมู่บ้าน มาช่วยขัดหลังให้มัน เอ้า เอ้า เบาๆนะ เจ้านี่คันหรือไง ถึงดิ้นใหญ่เลย แก้มชมพูพ่นน้ำใส่ต้นกล้าอีกครั้ง คราวนี้โดนเต็มหน้า ทั้งแม่ช้าง ทั้งต้นกล้า และเด็กๆที่มาดู ต่างหัวเราะเสียงดังลั่น เสียงหัวเราะสะท้อนก้องไปทั่วป่า เหมือนดนตรีแห่งความสุขของวันแรกในชีวิต ฤดูเกี่ยวข้าวมาถึง ทุ่งนาเต็มไปด้วยรวงทอง เด็กๆและผู้ใหญ่ต่างออกแรงช่วยกันเกี่ยวข้าวเป็นแถวๆ ต้นกล้าแบกฟ่อนข้าวหนัก เหงื่อไหลเต็มหน้า ถ้าแก้มชมพูช่วยได้ ก็คงดีเนาะ เขาพูดพลางยิ้ม แก้มชมพูยกงวงขึ้นเหมือนเข้าใจ แล้วเดินเข้ามาช่วยจริงๆ มันใช้จมูกยาว คีบฟ่อนข้าวมาวางเรียง แม้จะทำหกบ้างเรียราด แต่ทุกคนก็หัวเราะอย่างเอ็นดู ดีมาก เจ้าช้างขยัน ยายบุญตะโกนชม แม่โพมองลูกแล้วพูดเบาๆ ลูกช้างที่เติบโตท่ามกลางน้ำใจคน ย่อมเป็นช้างที่มีหัวใจงดงาม วันหนึ่ง แก้มชมพูตื่นเช้ามา พบว่ากล้วยที่มันเก็บไว้ในกระบะไม้หายหมด มันเดินวนหากลิ่น จนเห็นรอยเท้าเล็กๆ ลากไปถึงต้นไม้ใหญ่ พอมองขึ้นไป เห็นเจ้าลิงจ๋อถือกล้วยอยู่บนกิ่งไม้ กินอย่างเอร็ดอร่อย แก้มชมพูร้องเสียงดัง แปง ลิงจ๋อตกใจทำกล้วยร่วงลงมาครึ่งหวี ข้าขอโทษนะ ข้าหิวจริงๆ แก้มชมพูยิ้มอ่อน ไม่เป็นไร แบ่งกันคนละครึ่งเถอะ ตั้งแต่นั้นมา ลิงจ๋อกับแก้มชมพูกลายเป็นเพื่อนเล่นกันทุกวัน บางวันพากันเก็บกล้วย บางวันนั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันตรงลำธาร ฟ้าร้อง ครื้น ฝนเม็ดแรกของปีโปรยลงมา เด็กๆ วิ่งเล่นด้วยสายฝน แก้มชมพูเห็นเข้าก็วิ่งออกจากโรงเรือนไปด้วย มันเหยียบโคลนแฉะ แฉะ แฉะ แล้วพ่นน้ำใส่เพื่อนๆ ทุกคนหัวเราะไม่หยุด เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วทุ่งนา ยายบุญมองจากใต้ชายคา แล้วพูดกับพ่อช้างว่า เสียงหัวเราะของเด็กๆ นี่แหละ เป็นเสียงโชคดีของปีนี้แน่แท้จริง ถึงวันเพ็ญเดือน 12 หมู่บ้านจัดงานแสงจันทร์แห่งดอนโพ ทุกบ้านจุดเทียนรอบต้นโพใหญ่ แสงนวลของจันทร์สะท้อนในสายตาเด็กๆ แก้มชมพูช่วยถือโคมด้วยงวง เด็กๆ เดินวนรอบต้นโพพร้อมเพลงเบาๆ ยายบุญยิ้มอบอุ่น ดูสิ หมู่บ้านเราเหมือนครอบครัวเดียวกันจริงๆ แก้มชมพูยกงวงขึ้นส่งเสียงร้องรับ เหมือนจะบอกว่า ครอบครัวของข้าอยู่ตรงนี้ อยู่ในหัวใจของทุกคน คืนหนึ่ง พายุใหญ่พัดต้นไม้ล้ม รังนกตกลงมาที่พื้น เช้าขึ้น แก้มชมพูเดินผ่านพอดี เห็นลูกนกตัวเล็กดิ้นอยู่ มันรีบใช้จมูกยาว เก็บรังขึ้นมาอย่างเบามือ แล้วช่วยยกไปวางบนกิ่งไม้ใหม่ ไม่นาน แม่นกบินกลับมา เห็นลูกปลอดภัยถึงกับร้องไห้ ขอบใจเจ้าช้างใจดี ขอบใจจริงๆ แก้มชมพูตอบยิ้ม บ้านของใครหาย เราก็ต้องช่วยกันเนอะ วันหนึ่ง ขณะออกเดินเล่นในป่า แก้มชมพูได้ยินเสียงร้องเบาๆ แง แง มันเดินตามเสียงไปจนพบลูกกวางตัวหนึ่งหลงทาง ตัวสั่นเพราะกลัว แก้มชมพูค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ แล้วใช้จมูกแตะเบาๆ ไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง มันพาลูกกวางกลับไปยังลำธาร และไม่นานแม่กวางก็มาถึง ทั้งคู่กอดคอกัน น้ำตาไหลด้วยความดีใจ แม่กวางพูดกับแก้มชมพูว่า เจ้าช้างน้อยมีน้ำใจงดงามนัก จากนั้นทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนเล่นในป่าเดียวกัน เช้าวันหนึ่ง แก้มชมพูไม่ยอมตื่นตามปกติ มันนอนซึม หูตก ไม่แตะกล้วย เด็กๆ รู้เข้าก็รีบไปบอกผู้ใหญ่ ทุกคนรีบมาห้อมล้อม ยายบุญต้มน้ำสมุนไพรจากรากขมิ้นกับใบหนาด ต้นกล้าเฝ้าอยู่ข้างๆ ทั้งวันทั้งคืน ฟื้นสิแก้มชมพู ทุกคนรออยู่นะ 3 วันผ่านไป เสียงจามเบาๆ ดังขึ้น แก้มชมพูลืมตา งวงขยับเบาๆ เสียงเฮของหมู่บ้านดังลั่น แก้มชมพูหายแล้ว ชาวบ้านพากันเอากล้วยมาให้ มันยกงวงโอบทุกคนแน่นๆ อย่างซึ้งใจ นานหลายปีผ่านไป แก้มชมพูโตเป็นช้างหนุ่มแข็งแรง มันช่วยชาวบ้านลากไม้ สร้างสะพาน และพาเด็กๆ ไปโรงเรียนที่อยู่อีกฝั่งลำธาร วันหนึ่ง ในงานประจำปีของหมู่บ้าน เด็กๆ นำดอกไม้ไปคล้องคอให้มัน ต้นกล้าซึ่งโตเป็นหนุ่มแล้ว พูดด้วยรอยยิ้ม แก้มชมพูคือหัวใจของบ้านดอนโพธิ์จริงๆ แก้มชมพูยกงวงขึ้นส่งเสียงแป้ง รับกับแสงอรุณที่สาดทั่วหมู่บ้าน ทุกคนหัวเราะ เสียงนั้นอบอุ่น ราวกับเพลงของครอบครัว ครอบครัวไม่ได้หมายถึงแค่เลือดเนื้อเดียวกัน แต่คือทุกหัวใจที่ห่วงใยกัน แบ่งปันความสุขความทุกข์ และยิ้มให้กันได้ทุกวัน บ้านดอนโพธิ์คือบ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยหัวใจใหญ่ เหมือนแก้มชมพู ช้างน้อยที่เติบโตมาท่ามกลางรักของทุกคน